ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกๆ ท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ กราบแทบเท้าของพี่ของน้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ อากาศหนาวตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้ว มื้อนี้หนาวที่สุดแล้วพี่น้องผม รักษาเนื้อรักษาตัวครับ ส่วนบ่าวมีก็ออกมาเหมือนเดิมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องผม ไปลุย ไปล่า ไปวือกะโพกใส่หนูกันพี่น้องผม ยามบ่วงแน่อิหยังแน่ แต่วันนี้พิเศษสุด บ่าวมีสิเฝ้าเพิ่นสอดแจ้ง เอาหนูขนแดงให้ได้พี่น้องผม ถ้าเบิ่งว่าบ่าวมีสิเฮ็ดได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปลุยกันครับ เสียงสนูบ่าวก็ม่วนๆ เป็นหยังบ่าวมีจั่งเปิดกล้องอยู่นี่ บ่าวมีกะว่าย่างไปพ้อแล้วก็วือกะโพกตุ้มให้มันจบไปเลยพี่น้อง มีแต่หนูน้อยเข้ามา มีแต่หนูน้อย โอ้ย พี่น้อง โอ้ หนาวแฮงพี่น้องผม กล้าเว้าเลยว่าหนาวแบบ หนาวอีหลีอีหลอนี่แหละครับ บ่าวมีว่าสิไปจอบหนูขนแดงให้มาฮอดแจ้งมันสิไหวบ่นี่พี่น้อง บ่ได้เอาผ้าห่มมานำ คันมีผ้าห่มเนี่ย มันอยู่ได้ เอาพี่น้องผม ฮอดหมายเด็ดหมายดังเฮาแล้วครับ หมายหนูขนแดงเฮา แต่ว่าสิถ่าเพิ่นสอดแจ้งเนาะพี่น้องเนาะ ให้ตะเว็นขึ้นแล้วก็ยามทีเดียวเลยพี่น้องผม อยู่บ่พี่น้อง อยู่บ่ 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 โอ้ ตัวน้อยมันพี่น้องผม ตัวน้อยมัน คากองข้าวล่างงางเลยพี่น้อง คากองข้าวล่างงางเลย แจ๋ว กัดท่ออยู่พวดๆ อยู่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวมีจัดการ เดี๋ยวบ่าวมีจัดการ เหลืออีกสองตัวพี่น้องผม เข้ากองข้าวอีกแล้ว เข้ากองข้าวอีกแล้ว สุดหมาน ถืกบ่ล่ะพี่น้องผม บ่ถืกซ้ำพี่น้องเอ้ย ตัวนี้บ่ถืก ตัวนี้บ่ถืก ปล่อยไว้ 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 ยิงคาท่อเลย หลุดพี่น้อง หลุด โตบ่น้อยแน่นอนคันแนวนี้ โอ้ บ่หลุด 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 ได้อีกตัว <laughs> ว่าโตบ่น้อยพี่น้องเอ้ย เอาสามตัว สามแต้มพี่น้องผม สามแต้มพี่น้องผม สามแต้ม สามแต้ม เอา น้อยใหญ่ก็เอา น้อยใหญ่ก็เอา พี่น้อง พี่น้อง <laughs> สามแต้มแล้ว บักมานี่ บักมานี่